สิทธิเธอจะต้องไม่เป็นไรฉันมาแล้วฉันจะไม่ยอมให้เธอเป็นอะไรไปแน่สิทธิฟื้นสิสิทธิดูสิฉันเองวีนุฉันจะไม่ยอมให้เธอเป็นอะไรไปสิทธิ สิทธิเธอคือสิทธิของฉันและฉันคือวีนุของเธอฟื้นสิฟื้นสิสิทธิวีนุของเธอมาแล้วฟื้นสิสิทธิฟื้นสิทธิ สิทธิสิทธิ นี่สิทธิ นี่โทรศัพท์ของสิทธิ สิทธิ ฮัลโหลฮัลโหลคุณอยู่ไหน
ผมอยู่หน้าบ้านเช่าปูรันดาเร
เอารถเข้ามาผมจะออกไปเร็วเข้าเร็ว เร็วเข้า
พวกเขาเอะอะโวยวายอะไรกันเนี่ยอุ๊ยตายแล้วพระเจ้าเลือด
อ๋ออะไรเนี่ยก็เป็นดารานี่วินกุนทราฉันเคยเห็นผู้หญิงคนนี้นี่ฉั
เลือด แท็กซี่ใครฆ่าเธอเนี่ยโทรตามแท็กซี่เร็วเข้าเร็วเรียกรถเร็วเข้า
นไม่ให้ฉันโทรตามแท็กซี่งั้นเหรอฮะ
หมอครับ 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 หมอ หมอครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ได้โปรดช่วยสิทธิด้วย
เธอเสียเลือดเยอะเลยบุรุษพยาบาลรีบมาเร็ว
เร็วครับหมอ สิทธิเธอจะต้องปลอดภัย
พยาบาล พยาบาล พยาบาลเตรียม OR ให้พร้อมด้วย
ได้ค่ะ
เร็วเข้าไปเร็วไป
เธอจะต้องไม่เป็นไรนะสิทธิ องคเนศ ได้โปรดช่วยสิทธิด้วย
คุณนายครับ ผมจัดการฤทธีเรียบร้อยแล้ว แต่ลูกชายของคุณก็ดันโผล่มาตอนนาทีสุดท้าย และผมคิดว่าเขาเห็นผมด้วยอะ
บ้าอะไรเนี่ย นี่แกน่ะอยากจะตายหรือยังไงฮะ
คุณนาย ก่อนที่คุณจะวางแผนกำจัดผมเนี่ยผมขอพูดกับคุณให้ชัดๆก่อนนะถ้าคุณทำแบบนั้นผมนี่แหละจะเป็นคนที่บอกตำรวจให้หมดทุกอย่างเลยว่าคุณทำอะไรลงไปบ้าง คิดเอาสิคุณจะช่วยปกป้องผม หรือว่าไม่เพราะเราสองคนลงเรือลำเดียวกันแล้ว ฉะนั้นคิดให้ดีๆก่อนที่จะทำร้ายผม เข้าใจไหม
องคเนศพระองค์รู้ทุกอย่าง พระองค์รู้ว่าเธอคือสิทธิ เธอคือสิทธิเพื่อนรักในวัยเด็กของผม และทำไมพระองค์ถึงไม่ส่งสัญญาณให้ผมล่ะ พระองค์ควรจะส่งสัญญาณให้ผม ให้รู้ว่าเธอคือสิทธิ ผมยังมีชีวิต และตัวเธอน่ะก็คือเหตุผลในเรื่องนั้น เธอปกป้องผมไม่ให้ผมโดนทำร้าย เธอยืนหยัดเคียงข้างผมไม่ว่ายังไงก็ตาม และดูสิ่งที่ผมตอบแทนสิ ผมไล่เธอออกจากบ้านผมไป เป็นเพราะผมไม่เชื่อใจเธอ เราทั้งสองต่างก็ผิด องคเนศ พระองค์กับผมทำผิดต่อสิทธิ ผมแก้ไขความผิดของพระองค์ไม่ได้ แต่ผมลงโทษตัวผมเองได้
วินายัก วินายัก นี่ลูกทำอะไรลงไปฮะ ลูกจะบ้าหรือยังไง ลูกทำแบบนี้แล้วจะได้อะไรขึ้นมานะวินายัก โอ้
ผมกำลังลงโทษตัวเองอยู่ครับแม่
ลงโทษเพื่ออะไรล่ะลูกแม่
ที่ไม่เชื่อสิทธิไงครับ
สิทธิเหรอ
ใช่ครับแม่ ฤทธีคือสิทธิ ตอนที่ผมไปบ้านเช่าปูรันดาเร
ตอนเรายังเด็กในวันนั้น นายบอกว่า นายจะไม่มีวันทิ้งฉัน แต่ครั้งนี้นายใช้เวลานานเกินไป มันสายเกินไปแล้ววีนุ
ผมกุมมือสิทธิ แล้วพาเธอออกมาจากบ้านครับแม่
นี่ยกโทษให้แม่ด้วย แม่เองก็ผิดเหมือนกัน ที่แม่ไม่เชื่อสิทธิเขาน่ะ แม่น่ะจำสิทธิเขาไม่ได้เลย เธอไม่ใช่ภรรยาของศิวัมฤทธีเธอไม่ใช่ฤทธี
แม่ครับ ผมรู้ว่าใครพยายามจะฆ่าสิทธิ และผมจะต้องให้เขาเนี่ยถูกลงโทษ
พระเป็นเจ้าฉันจะทำยังไงดีถ้าเกิดเขาเจอกาบีขึ้นมาล่ะ ฉันจะต้องถูกเปิดโปงอย่างแน่นอน เขาคือใครเหรอ
ไม่ใช่แค่ผมแต่แม่เองก็รู้จักเขาด้วย
ฉันไม่รู้จักเธอหรอกนะคะแต่ว่าเธออยู่ในบ้านของอนิเกต ซูเปอร์สตาร์วินกุนทราพาเธอไปจากที่นี่ เธออาการสาหัสมากเลยค่ะ
แต่เธอ
สีวัมเซน
ครับ
ผมเห็นคุณออกจากบ้านของสิทธิในบ้านเช่าปุรันดาเร คุณสวมหน้ากากและหมวกคลุมหัวผมรู้ว่าเป็นคุณ
คนกำลังพูดเหลวไหลคุณเสียสติไปแล้วหรือไง
ผมมาด้วยสติคุณสีวัมเซน คุณพยายามที่จะฆ่าสิทธิและคุณเนี่ย จะต้องรับผิดชอบและชดใช้ กับความผิดที่คุณได้ก่อด้วยชีวิตของคุณ เข้าใจไหม
โอ้ว้าวเยี่ยมเลย ไอ้โง่นี่มันคิดว่ากาบีเป็นสิวัมงั้นเหรอเนี่ย ดีเลยสิปัญหาของฉันจะได้ถูกกำจัดสักที
แล้วพวกคุณรู้ไหมว่าวินพาเธอไปที่โรงพยาบาลไหนอะฮะ
คือโรงพยาบาลศรีวันครับเป็นโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดผมคิดว่าเขาน่าจะพาเธอไปที่นั่นน่ะแหละ
โรงพยาบาลศรีวัน
ใช่ครับใช่
ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรครับ
คุณกุนทรา
สิทธิเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้เธออาการสาหัสมาก เธอมีบาดแผลถูกแทงหลายแห่งเลย โชคดีที่ไม่ได้ถูกจุดสำคัญแต่ว่าเธอก็เสียเลือดไปมากเลยนะครับ เราต้องให้เลือดเธอไปหลายขวดแต่ก็ยังต้องการเพิ่มอีก ช่วยหาเลือดมาโดยด่วนเลยนะครับคุณกุนทรา
สิทธิเขาเลือดกรุ๊ปอะไรครับ
A บวกครับ
A บวกเหรอ A บวก
คุณกุนทรา เรามีเวลาไม่มากเราต้องการด่วนที่สุดนะครับ
ผมจะไม่ยอมเสียสิทธิไปอีกเด็ดขาด แม่ครับ ผมฝากสิทธิไว้กับแม่ด้วยนะครับ ดูแลเธอด้วย ผมจะไปหาเลือดก่อน
แม่จะอยู่กับสิทธิเองเธอจะต้องไม่เป็นไรจ้ะวางใจได้นะลูกแม่ไม่ต้องห่วง
ฉันต้องฉีดยาให้คนไข้ช่วยอยู่ตรงนี้จนกว่าฉันจะกลับมานะคะ รบกวนอย่าทิ้งผู้ป่วยไว้ลำพังนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วกริ่งอยู่ตรงนั้น กรุณากดกริ่งถ้ามีอะไรฉุกเฉินนะคะ
ค่ะ